สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับ กดเลือกที่ ID Line นะครับเพื่อนๆอย่าไปเลือกเบอร์โทรศัพท์นะครับให้เลือกที่ ID Line แล้วก็ใส่เป็น 0954124443 นะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับนี่นะครับส่งรูปเหรียญมาสอบถามกันได้นะครับไม่ได้จำกัดเพื่อนนะครับ ยังมีเพื่อนๆหน้าใหม่ๆส่งเหรียญมาให้ผมดูทุกวันนะครับยังติดต่อกันได้นะครับ Line ID 0954124443 นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ FC จากเชียงใหม่นะครับก็คุณพี่ท่านนี้ทักผมมานะครับผมเคยทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยก็ทักมาบอกว่า พี่เขามีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับในกล่องนี้นะครับ ถ้าคิดเป็นตัวเงินคิดเป็นผลกำไรนะครับ คุณพี่ท่านนี้ ได้กำไรถึง 7,000 บาทนะครับเงินไม่น้อยนะครับ 7,000 บาทในเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ได้กำไรนะครับไม่รวมทุนนะครับเฉพาะกำไรที่ส่งมาขายคุณพี่ท่านนี้ได้ 7,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับ ผมก็ <coughs> ประมาณคร่าวๆนะครับว่ากำไร 7,000 บาทนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวมาดูตัวเหรียญกันดีกว่านะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ผมประกาศรับซื้อแล้วก็ คุณพี่ท่านนี้ส่งมาขายนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็อยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาขายได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับอยู่ในกล่องนี่นะครับอยู่ในกล้อง อยู่ใน เหรียญอยู่ในกล่องแต่ว่าโฟกัสยังอยู่ในกล้องนะครับยังเห็นทุกมุมมองนะครับนี่นะครับ ก็หยิบออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ ทำไมกำไรมันถึงเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยผมก็ มาแกะดูกันเลยนะครับนี่นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เชื่อมั่นในช่องของผมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับนี่นะครับลองดูนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยืนยันได้นะครับว่ามีการส่งมาขายจริงๆนะครับสำหรับ บางคอมเมนต์อาจจะคอมเมนต์ถามว่าซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมผมขอไม่อนุญาตตอบนะครับอยากให้ท่านดูนะครับผมอาจจะไปจุดไว้เป็นการตอบคอมเมนต์เพื่อที่จะได้ไม่มาแจ้งเตือนใน YouTube Studio ของผมนะครับ นี่นะครับ กำไร 7,000 บาทนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จัดฉากนิดนึงนี่โอเคนะครับ เป็นเหรียญ <coughs> คุ้นๆไหมครับเพื่อนๆกับเหรียญตัวนี้นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญ นี่นะครับ ครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ นี่นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ คือพี่เขาก็เก็บเป็นอย่างดีนะครับนี่นะครับเก็บใส่ถุงแล้วก็แยกไว้นะครับ อันนี้ไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่า35นี่คืออะไรนะครับหรือว่าเก็บ นี่นะครับ ก็ใส่ถุงไว้อย่างดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะนับจำนวนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนับคร่าวๆดีกว่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ในตรงนี้30เหรียญนะครับเดี๋ยวขยับไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูในตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ในถุงนะครับพี่แถมถุงมาให้ด้วยนะครับถ้าเต็มถุงอ่ะ รอยเย็บตะกั่วรอยเย็บได้แล้วก็มีตะกั่วเต็มถุงผมซื้อ 15,000 นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ถุงมือนิดนึงนะครับ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเหรียญตัวนี้กันนะครับ เทออกจากถุงนะครับ นี่นะครับ อันนี้30แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสภาพอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอใส่ถุงที่ผมเตรียมไว้ดีกว่านะครับ1 2อาจจะช้านิดนะครับคลิปนี้นะครับ3เป็นการเช็คเหรียญไปด้วยเลยนะครับก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเหรียญไม่ตรงก็จะได้มีคลิปนี้เป็นการยืนยันนะครับอันนี้3 4 5มันจะช้าผมนับดีกว่า5แล้วก็6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญตัวนี้ <coughs> ที่ตรงตามที่คุยกับพี่ท่านนี้นะครับก็พี่เขาบอกว่าเขามี50เหรียญนะครับก็คุยราคากันนะครับเหรียญตัวนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ตามตกลงนะครับ อันนี้ซื้อเหรียญละ150นะครับนี่นะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานที่เพื่อนๆส่งกันมานะครับอันนั้นซื้อเหรียญละ100นะครับตัวเนี้ยก็คือโอเคพี่เขาก็พอใจในราคาที่ผมเสนอไปแล้วก็ ผมก็ สามารถไปขายต่อได้นะครับตัวนี้ก็ ยืนยันนะครับว่ารับซื้อจริงๆนะครับนี่นะครับเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมใส่ถุงมือแล้วผมจะโฟกัสกล้องไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานผมก็จะซื้ออยู่เหรียญ100ถึง110 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานก็คือเจอในระบบหมุนเวียนนะครับอันนี้ก็คือสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยนะครับสวยทุกเหรียญเหมือนที่พี่เขาบอกนะครับก็ แบบนี้นะครับวิบวับวิบวับนะครับ นี่นะครับก็ซื้อจริงซื้อจริงแน่นอนนะครับมีพี่เขาส่งมาขายจริงๆกล่องนี้ก็เดี๋ยวผมเช็คเสร็จก็จะทำการโอนเงินอันนี้คือโอเคตรงตาม จำนวนตรงตามที่คุยกันนะครับ50เหรียญสภาพสวยทุกเหรียญนะครับ ผมไม่ได้ดูทุกเหรียญหรอกแต่คือก็ โอเคซื้อได้นะครับตัวนี้แล้วก็ มูลค่านะครับ50เหรียญ50เหรียญก็เป็นเงิน500บาทนะครับผมไม่ทราบว่าพี่เขา ซื้อมาในราคายกถุงเท่าหน้าเหรียญหรือว่าซื้อมาในราคาโดนบวกนะครับแต่ว่าถ้าเราคิด ในราคาหน้าเหรียญ10บาทตัวนี้นะครับซึ่งมันก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ตัวนี้50เหรียญเท่ากับ500บาทนะครับตกลงซื้อขายกันในราคา 7,500 แล้วก็ผมช่วยค่าส่งพี่เขาอีก50บาทนะครับตัวนี้ พี่เขา กำไรจากชุดนี้นะครับ 7,000 บาทนะครับ ไม่โอเวอร์ไม่เกินเลยครับหน้าปกคลิปยังไงข้างในอย่างนั้นนะครับคลิปผมประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็ทำคลิปตรงๆนะครับยังไงก็ ลองดูกันไปด้วยนะครับสำหรับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยมันหน้าปกมันเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ลองดูเนื้อหาข้างในด้วยนะครับสำหรับ ช่อง SaranromCoinChannel ของผมนะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ ผมมั่นใจได้เลยว่าถ้าผมปล่อยคลิปตัวนี้ไปแล้วนะครับต้องมี เพื่อนๆสนใจเป็นอย่างมากแน่นอนนะครับการขายเหรียญของผมนะครับต่อไปผมจะ ปรับเปลี่ยนนะครับผมจะไปขายอีก channel หนึ่งนะครับซึ่งเป็น channel ที่ผมจัดทำขึ้นนะครับ channel ผู้ชายขายเหรียญนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ ท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ add ไลน์ ID นี้นะครับสลาลม888นะครับเป็นการอันนี้แนะนำเลยนะครับ add ไลน์ทิ้งไว้เลยนะครับสลาลม888นะครับแล้วก็ผมจะไปรีวิวเหรียญที่ผมขายนะครับจะให้ดูสภาพเหรียญจะให้ดูตัวเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ ทักไลน์มาได้นะครับ เน้นนะครับสลาลม888ก็คือไลน์ที่สำหรับ ท่านที่ต้องการซื้อเหรียญเท่านั้นนะครับส่วนท่านที่ต้องการจะขายเหรียญก็ใช้ไลน์เดิมนะครับผม อยากจะแยกตัวนี้นะครับเผื่อว่าการซื้อเหรียญมันไม่ยุ่งยากนะครับผมอาจจะให้แฟนผม ขายให้นะครับในไลน์ตัวนี้นะครับ Saranrom 888นะครับแล้วก็ผมก็มา ใช้เวลาในการดูเหรียญที่เพื่อนๆส่งมานะครับได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอีกช่องหนึ่งนะครับผู้ชายขายเหรียญนะครับก็เป็นช่อง YouTube นะครับก็เข้า YouTube แล้วก็ลอง พิมพ์ดูนะครับบางท่านก็ติดตามอยู่แล้วนะครับแต่บางท่านที่ยังไม่ติดตามก็ลองเข้าไปดูนะครับก็ต่อไปนะครับในอนาคตเหรียญพวกเนี้ยเหรียญที่ผมได้มานะครับผมจะไปขายอีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ ให้มันชัดเจนนะครับแล้วก็มันจะได้ง่ายนะครับส่วนท่าน ที่ต้องการจะขายก็ส่งมาเหมือนเดิมนะครับผมยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นเหรียญตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็อันนี้ก็มาแนะนำอีกช่องหนึ่งอีก channel หนึ่งของผมนะครับคร่าวๆนะครับก็ มีทั้งท่านที่ต้องการส่งมาขายแล้วก็มีทั้งท่านที่ต้องการซื้อนะครับผมก็ ย้ำนะครับว่าท่านที่ต้องการซื้อเหรียญจากผมนะครับก็นี่นะครับ add ไลน์นี้เลยนะครับ สลาลม888นะครับ ก็ add ไลน์ทักสติกเกอร์ไว้นะครับแล้วก็ผมจะเห็นท่านนะครับแล้วก็พอมีเหรียญอะไรที่ท่านต้องการนะครับท่านก็ทักมาไลน์นี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อนะครับส่วนท่านที่จะขายก็เหมือนเดิมนะครับท่านที่ต้องการจะขายเหรียญก็เหมือนเดิมนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ นี่นะครับ แอดเป็น Line ID นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับก็อีกหนึ่งคลิปที่เป็นการยืนยันว่า ซื้อจริงแน่นอนนะครับแล้วก็แบบนี้ถ้ามีเป็นถุงนะครับ1ถุง100เหรียญนะครับไม่ต่ำกว่า 15,000 แน่นอนนะครับถ้าในถุงเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ที่ผมต้องแจ้งไว้เพราะว่าเผื่อบางท่านถุงโดนน้ำเราไม่เห็นเหรียญข้างในพอแกะออกมาแล้วเหรียญมันเป็นคราบ นะครับก็อันนั้นราคาก็จะ ลดลงไปนะครับก็อยู่ใน การพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้จำนวนการผลิตเยอะนะครับตัวนี้5ล้านเหรียญนะครับในระบบหมุนเวียนก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับท่านที่เจอในระบบหมุนเวียนก็เก็บไว้หลายๆเหรียญก็ได้นะครับราคาก็สูงนะครับซื้ออยู่เหรียญละ100ถึง110 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองสังเกตกันดูนะครับถ้าเจอก็เก็บเอาไว้นะครับอย่าเอาไปใช้นะครับถึงไม่ขายผมก็เก็บไว้นะครับเผื่อวันข้างหน้าราคามันจะสูงกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับกับเหรียญสวยๆนะครับตัวนี้ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามและ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ SaranromCoinChannel นะครับก็มีอะไรผมจะมานำเสนอ ให้เพื่อนๆนะครับกับข่าวสารวงการเหรียญแล้วก็รายการอัปเดตรายการรับซื้อแล้วก็มารีวิวประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับกับการพูดคุยกันคลิปนี้ ก็เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่ต้องการจะซื้อนะครับก็แอดไลน์นะครับสลาลม888นะครับแล้วก็ไปดูรายการรับซื้อได้ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็โปรโมทไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับนี่นะครับ50เหรียญโอเคเลยนะครับ50เหรียญ500นะครับกำไร 7,000 นะครับโอเคไหมครับเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับท่านที่ พอจะขายได้ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าท่านยังไม่พอใจในราคา ท่านก็ไปขายเองได้นะครับในราคาที่สูงขึ้น Shopee Lazada หรือว่า ไปขายตามสื่อต่างๆนะครับตัวนั้นคือผมก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ผมมารีวิวให้ความรู้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ